ในงานก่อสร้างถนนและพื้นโครงสร้างขนาดใหญ่ การบริหารจัดการที่ครบครันและมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องการ CPAC พร้อมตอบโจทย์ความต้องการนี้ ด้วยการทำงานร่วมกับผู้รับเหมาสร้างผลงานคุณภาพที่ได้มาตรฐาน เพิ่มประสิทธิภาพในงานก่อสร้าง และร่วมพัฒนามาตรฐานใหม่ให้กับวงการก่อสร้างไทย ด้วยการทำงานร่วมกัน โดยการใช้คอนกรีตที่ผลิตด้วยมาตรฐานสูงสุด และการก่อสร้างรูปแบบใหม่ที่ช่วยในเรื่องโครงสร้างถนนให้มีอายุยืนยาวมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดเศษคอนกรีตเหลือได้มากกว่า 70% CPAC พร้อมเป็นพันธมิตรธุรกิจที่เชื่อถือได้ในการก่อสร้างงานราชการขนาดใหญ่ โดยคุณภาพคอนกรีตที่สูง และมุ่งมั่นตามหลักการ CPAC Green เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนให้กับวงการก่อสร้างไทย